ฟังจากน้อยขอเวลาจากน้อยสากอนค่อยสิว่าเป็นคำก่อนคุณมีนอนมันดากามากมายหลายแทมเฮานั้นแม่สิทำให้ทำเนวใดสิกุ่มข้าอตาตมาสิก้าวอันของเขาต่อพระคุณ หาปะกัารยะได้บุญสิบอุ่นบุญสะนองเบาตามของพระสมเทศนาเอาไว้จังบากขอที่หนึ่งคือการให้เลทนคุนเดียงตอบตามดาบอบแบบเบื้องเฮาเดียงตอบสะนอง เดียงพ่อแม่นั้นจะต้องบโบกพองทั้งใดทั้งกายใจสมบูรณ์สิเกิดคุณนควันขามธรรมดาของคนเท่าสิใจเบายุ่จากโลยห้าลังเถื่อคือจังเด็กหนุ่มหน่อยอ้อยบางบัดหาง ย้ายเพื่อนเลือดนอนหนูกอังคังโอขอที่ซองสิโยโยจากการงานที่เคยสร้างพอสังขารเพื่อนลุยล้างเพื่อนลุยล่างโกก่าแก่ย่ายพ่อเมสูอกสู้คำบิกต่อไป ปวดพาลาพื้นไว้ให้เข้าวัดฟังธรรมกียจะกรธรรมทานคู่สู่แนวประสานไว้ขอที่สดำลงไห้วงตะกุลของทานได้แก่กันก็ตั้งตามแทพ่อมตนใหุ้งสู ได้หยุบหยองสู้เสดบุงตะคุณจงเพิ่มพูนความดีให้เกิดมีมวลพรอขอที่เสียป่าเพื่ตวนเป็นคนน้อมถานอมใจของพ่อแม่แน่เดือ ยาได้เห็นโนแกเดินเลยดวงบ่หวงงานหมนโดุพ่อเม่ทานเพื่นสีแบ่งตามขาบวนประพฤติตนสมควรสียับหมูนคุณขคาขอที่หาทำบุญสร้างย่ำเพื่อนว่า เสียบจากฝากกุศลรงให้หาทานดูทิศพลควรเพิ่นหลายมากลนพลเทียพันลาหนาบุทิลาจะเนื้อเทนตอบสนองสองทาน ປະກັນທີ່ໄຂແຈ້ງໃຫ້ສົມບູນຢ່າໂບກພ່ອງຄົນກະຈ່າງໄດ້ຍຸກຍ້ອງຄັນຍໍເວົ້າວ່າແຕ່ໃນນັ້ນດອກນາສັທາ